สวัสดีครับ พวกเราบริษัทสแกนเนอร์3มิติ ศูนย์รวมเครื่องสแกนเนอร์3มิติแบบครบวงจร วันนี้เรามีเครื่องสแกนเนอร์ รุ่น EinScanRigil มานำเสนอนะครับ ด้วยโหมดการสแกนทั้งหมด 3 โหมด และเทคโนโลยี Light Source 2 แบบ สามารถให้ความละเอียดได้ดีที่สุดถึง 40 ไมครอน วันนี้เรามาดูอุปกรณ์ภายในเครื่องและวิธีการใช้งานของเครื่องรุ่นนี้กันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันนะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมี ตัวเครื่อง นะครับ แบตเตอรี่นะครับ สาย USB Type C นะครับ ที่ชาร์จแบตเตอรี่ นะครับ แผ่นรองนะครับเป็นชุด Calibration นะครับแล้วก็สามารถวางเครื่องสแกนเนอร์ได้ก็จะวางเป็นลักษณะแบบนี้ วางคว่ำลงไปแบบนี้ มีหัวชาร์จ นะครับมีผ้าเช็ด เลนส์มาให้ จะมี ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ marker นะครับ มีแบบ 6 มิลและ 3 มิล ส่วนด้านบนก็จะเป็น นะครับตัวนี้จะเป็นแผ่น calibration นะครับไว้สำหรับ calibrate นะครับแล้วก็จะมีสายหูหิ้วกระเป๋า อุปกรณ์คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับครับเรามาดูนะครับการใช้งานของเครื่อง EinScanRigil นะครับ เบื้องต้นนะครับ เราก็จะเอาในส่วนของแบตเตอรี่นะครับใส่ในส่วนของตัวด้ามจับนะครับก็จะใช้แบตเตอรี่ทั้งหมด2ก้อนนะครับจากนั้นเราก็จะเปิดเครื่องเข้ามาปุ่มเปิดเครื่องก็จะอยู่ตรงด้านบนนะครับ เมื่อเปิดเครื่องเข้ามาแล้วนะครับก็จะเห็นว่าหน้าจอก็จะมีในส่วนของ โปรเจกต์นะครับ ของตัว panel ของตัวเครื่องมันนะครับ ภายในเครื่องนะครับก็จะมีระบบประมวลผลภายในตัวนะครับแล้วก็มีในส่วนของความจำนะครับก็คือ Memory อยู่1 เทราไบต์นะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นการเชื่อมต่อนะครับลักษณะของการเชื่อมต่อนะครับเครื่องนี้อย่างที่แจ้งนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3หมวดหมวดแรกก็จะเป็นในส่วนของ wireless นะครับก็คือสแกนใช้ wireless Wi-Fi เชื่อมต่อผ่านโปรแกรมนะครับหมวดที่2ก็จะเป็นในหมวดของ Stand alone ก็คือใช้ตัวเครื่องมันเองนะฮะในการสแกนนะครับสแกน marker แล้วก็สแกนชิ้นงานจนได้ไฟล์เพื่อเก็บไว้ในตัวเครื่องมันเอง นะฮะ แล้วก็ในโหมดที่3ก็คือใช้สาย Type C เชื่อมต่อผ่านกับโน้ตบุ๊กครับจะมีทั้งหมด3โหมดนะครับ เรามาดูวิธีการเชื่อมต่อนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็ทำการ drop ในส่วนของ panel ลงมานะครับ จากนั้นก็ไปที่ในส่วนของ Connect EX Scan Rigil นะครับ กดไปหนึ่งรอบนะครับ เขาก็จะบอกว่า username นะฮะชื่ออะไรแล้วก็ password เนี่ยครับ เราก็ต้องพิมพ์ Wi-Fi เพื่อเชื่อมกันนะครับ ก็ไปที่ในส่วนของโน้ตบุ๊กนะครับ จากนั้นก็ไปที่ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับ EinScanRigil นะครับ ก็จะมีชื่อตรงกัน จากนั้นเราก็กด Connect ครับ โดยปกติในครั้งแรกนะครับ เราก็จะต้องใส่ password นะครับ password ก็จะ ตั้งมาว่าเป็น EinScanRigil นะฮะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เชื่อมต่อกันเรียบร้อย จะเห็นว่าในนี้จะเป็นในส่วนของโปรแกรม EX Scan Rigil นะครับ เรามาลองกด Connect ดูครับ เห็นไหมครับ เมื่อ Connect เรียบร้อยนะครับ ก็จะบอกสถานะแบตเตอรี่ว่าตอนนี้มีแบตเตอรี่อยู่กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ในส่วนของ storage นะครับใช้ไปแล้วเท่าไหร่นะครับ อย่างตอนนี้นะฮะก็ใช้ไปแล้ว127 จิกนะครับ แต่ฮาร์ดดิสก์ก็คือมีทั้งหมด1เทราไบต์นะครับ เรามาดูในโหมดแรกของการสแกนกันก่อนนะครับ เริ่มต้นนะครับ การใช้เครื่องสแกน Rigil ผ่านด้วยระบบ wireless นะครับ ไปที่ในส่วนของ new project นะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการตั้งชื่อนะครับ แล้วก็ ตั้ง โฟลเดอร์ที่เราจะเก็บไฟล์ไว้นะครับ ไว้ตรงไหนเราก็ตั้งให้เรียบร้อย จากนั้นเรากด confirm นะครับ เมื่อ confirm เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของการเลือก นะครับ ระบบในการสแกน เครื่องนี้ครับจะมีเทคโนโลยี ให้ใช้อยู่ 2 เทคโนโลยี เทคโนโลยีแรกก็จะเป็นในส่วนของเลเซอร์นะครับ ในส่วนของเลเซอร์เนี่ยก็จะมีเลเซอร์ที่เป็นเลเซอร์ cross แล้วก็ในส่วนของเลเซอร์ที่เป็น parallel 2โหมดนี้แตกต่างกันก็คือเลเซอร์ cross จะไว้สำหรับงานสแกนที่มีความใหญ่แล้วก็ต้องการความรวดเร็ว ส่วน parallel ก็จะเน้นในส่วนของงานที่detail ละเอียดชิ้นงานไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไป ส่วน IR สแกนก็จะเป็นการสแกนที่ ไม่ได้เน้นเรื่องความละเอียดมากนะครับ เน้นต้องการสแกนความเร็ว เช่น เอาไปสแกนพวกโมเดลตุ๊กตาหรือสแกนคนต่างๆนะครับ นี่ไฮไลท์ของเครื่องนี้เราจะมาใช้ในส่วนของเลเซอร์สแกน เราก็เลือกไปที่เลเซอร์สแกน เมื่อเลือกไปแล้ว หน้าจอก็จะมีการเปลี่ยนไปนะฮะมีการตั้งชื่อกรุ๊ปเป็นชื่อโปรเจกต์นะครับ ก็คือโปรเจกต์ตามที่เราตั้ง จากนั้นครับเริ่มทำการสแกน เราก็จะเริ่มจากการสแกนในส่วนของ marker ก่อน นะครับ เลือกที่ global marker นะครับ จากนั้นครับ เราก็จะเริ่มทำการสแกนก็ไปที่ทำการ start ครับ start ที่ตัว หน้า panel ของตัวจอนะครับ กด start เพื่อเริ่มทำการสแกน marker นะครับ กดครั้งแรกจะเป็น preview นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นเริ่มทำการสแกน เราก็หมุนสแกนไปได้เลย นะครับ หมุนชิ้นงานถ้าเกิดว่าชิ้นงานเราอยู่บนถาดหมุนเราก็หมุนถาดหมุนเอาแต่ถ้าเกิดว่า ชิ้นงานเราอยู่กับที่เราก็ใช้ลักษณะการเดินเอานะครับ รอบแรกเราจะเป็นการเก็บ marker ก่อนเมื่อเก็บ marker เรียบร้อยนะครับเราก็ทำการ stop จากนั้นครับก็ไปในส่วนของ global marker optimize นะครับ1ครั้งนะครับเพื่อทำการ generate ในส่วนของตัว marker นะครับโปรแกรมเขาจะ generate ออกมานะครับ จากนั้นครับ เราอาจจะทำการตั้งในส่วนของ background plane นะฮะเพื่อให้สแกนเนี่ยไม่ติดพื้นด้านล่างให้ติดแต่ชิ้นงานอย่างเดียวไปที่ background plane นะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเลือกเป็น marker นะครับเลือก marker ขั้นต่ำ4จุดที่บริเวณพื้นล่างของตัวถาดหมุน นะครับขั้นต่ำ3ก็ได้ครับหรือ4ก็ได้นะครับกด create plane ครับจากนั้นก็ offset จากพื้นด้านล่างขึ้นมาสัก1มิล นะครับ กด apply นะครับเปลี่ยนจาก marker ครับเป็นในส่วนของ point cloud นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนมาเป็น point cloud ครับ ในส่วนแรกที่เราจะ adjust ก็คือในส่วนของ resolution นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของค่าความละเอียด ของตัว point cloud นะครับถ้าตั้ง น้อยนะครับเราจะได้ชิ้นงานที่มีความคมชัดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น average ของลักษณะของความเล็กใหญ่ของชิ้นงานแล้วก็ detail ที่เราต้องการนะครับ ในตัวอย่างผมอาจจะตั้ง กลางๆนะครับ 0.5 enter นะครับแล้วก็ apply ส่วนโหมดในการสแกนครับ Light Source Mode ก็จะมี2โหมดครับก็คือ เราใช้เป็นเลเซอร์นะครับก็จะมีในส่วนของเลเซอร์38เส้นนะครับแล้วก็ Parallel Laser 7เส้นนะครับอย่างที่แจ้งก็คือ เลเซอร์38เส้นก็เหมาะสำหรับชิ้นงานที่มีความใหญ่นะครับต้องการสแกนรวดเร็วนะครับส่วน Parallel Laser ก็จะเป็นชิ้นงานที่มีความเล็กนะครับต้องการ detail ละเอียด เราก็เลือก38เส้น นะครับส่วน scan target ก็จะเป็นในส่วนของความเงาความสะท้อนนะครับถ้างานเราไม่ได้เงามากเราก็เลือก normal ถ้างานเรามีความ reflect เราก็เลือกเป็น reflect นะครับ เมื่อเซตค่าประมาณนึงแล้วเราก็เริ่มทำการ start สแกนกด start ครั้งแรกจะเป็นในส่วนของ preview นะครับ เราสามารถปรับความเข้มของตัวเลเซอร์ได้นะครับก็จะไปที่หน้าจอที่เป็นรูปดวงอาทิตย์ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการปรับขึ้นปรับลงได้นะครับความเข้มของเลเซอร์ก็จะช่วยในการ เก็บผิวชิ้นงานได้ดีมากขึ้นนะครับเมื่อเราตั้งเรียบร้อยปุ๊บเราก็เริ่มทำการสแกนนะครับ เราก็เริ่มทำการสแกนเข้าไป นะครับพอเป็นโหมดไร้สายทำงานง่ายนะครับสะดวก เห็นไหมครับพอเป็นเลเซอร์ cross นะครับก็สามารถสแกนได้อย่างรวดเร็ว นะครับเมื่อเราดูโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการ stop ครับ จากนั้นเราก็ไปในส่วนของ Generate Point Cloud นะครับง่ายๆเพียงเท่านี้เราก็จะได้ ไฟล์สแกนพร้อมที่จะ เอาไปประมวลผลได้แล้วนะครับอันนี้คือจะเป็นการสแกนในแบบมุมแรก นะครับเห็นไหมฮะเราเมื่อเราดูไฟล์นะครับ ตอนนี้เรายังเป็นในมุมแรกอยู่นะครับ ต่อไปครับเมื่อเราจะ ทำการสแกนอีกด้านหนึ่งนะครับเราก็พลิกชิ้นงานกลับด้านเข้ามา จากนั้นครับไปที่ Project List นะครับแล้วก็ไปที่ New Project แล้วก็ทำขั้นตอนเดิมครับ กลับมาที่สแกนนะครับ เลือกที่สแกนในส่วนของ Global Marker ก่อน ก็เริ่มทำการ Start แล้วก็ Stop จากนั้นเราก็ ไปที่ในส่วนของ Global Marker Optimize ครับ เหมือนเดิมครับไปที่ Cutting Plane เราอาจจะยังไม่ Cut Plane ก็ได้นะครับ เราอาจจะลองสแกนไปเลยเปลี่ยนไปที่สแกน Point Cloud ถ้า ผมลอง Cut Plane อีกที เราจะตั้งก่อนก็ได้นะครับหรือตั้งที่หลังก็ได้1 มิลแล้วก็ Apply นะฮะจากนั้นครับเมื่อเราเลือกที่สแกน Point Cloud เราก็เริ่มทำการสแกนได้เลยครับกดครั้งแรกจะเป็น Preview นะครับ หน้าจอจะมีระยะบอกนะครับมีในส่วนของระยะที่เหมาะสมใกล้หรือไกลเกินไปก็ดูจากตัวหน้าจอของเครื่องสแกนก็ได้หรือดูจากหน้าจอในส่วนของคอมพิวเตอร์ก็ได้ นะครับเมื่อเรียบร้อยปุ๊บเราก็เริ่มทำการสแกน เมื่อได้ detail เรียบร้อยนะครับเมื่อดูว่าใกล้เคียงแล้ว พอที่จะครบแล้วนะครับเราก็ทำการ stop ที่ตัวสแกนเนอร์ แล้วก็ไปในส่วนของ generate point cloud เราก็จะได้ไฟล์สแกนในมุมที่2เข้ามานะครับ จากนั้นครับก็จะต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการนำ2ไฟล์เนี่ยครับมาประกอบกันนะครับมา assembly กันนะครับณตอนนี้มันยังอยู่คนละทิศคนละทางกันอยู่นะครับ เราก็จะทำการนำไฟล์มา alignment เข้าหากันนะครับถึงขั้นตอนนี้นะครับวิธีการง่ายๆเราก็อาจจะทำการลบในส่วนของ marker ที่พื้นด้านล่างออกไปก่อนนะครับ กด Shift ครับแล้วก็ลากครอบที่พื้น ถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราอาจจะไปที่เมนูการ align ได้เลยนะครับ ไปที่ Project Alignment นะครับ การ Alignment หลักๆ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็จะเป็นในส่วนของ Feature Alignment แล้วก็วิธีที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของ Marker Alignment นะครับ ทีนี้เราติด Marker ที่ชิ้นงาน เราก็จะใช้ในส่วนของ Marker Alignment นะครับ เลือกที่โปรเจกต์ที่1นะครับ ฝั่ง Fix นะครับ แล้วก็ฝั่งด้านล่างก็จะเป็นฝั่งที่วิ่งเข้าไปหาฝั่งที่ Fix นะครับ การเลือกการ alignment แบบ marker นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 วิธี ก็คือแบบ auto กับแบบ manual นะครับ ถ้าในกรณีที่ง่ายๆสุดเลยนะครับ เราอาจจะลอง auto ดูก่อน แต่นี้การ auto เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ลบ marker ที่พื้นเนี่ย ก็แนะนำว่าเป็นการ alignment แบบ manual ก็ดีนะครับ วิธีการ alignment แบบ manual นะครับ ง่ายๆก็คือเพียงแค่เลือกที่ by manual marker นะครับ จากนั้นครับ กด Shift ครับ แล้วก็เลือก marker ที่ตรงกันขั้นต่ำ3จุดครับ ลอง apply ดูครับ เห็นไหมครับ จากดูรูปด้านล่างนี่ครับ ก็จะเป็นการที่เอา 2 ไฟล์มาประกอบกัน จากนั้นกด next แล้วก็ exit ได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ครับ 2 ไฟล์ที่เราสแกนครับ ก็จะมาประกอบอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน จากนั้นครับ เราก็ไปในส่วนของ Mesh Model เพื่อทำการเอา 2 ไฟล์เนี่ยครับมาตี Mesh นะครับ ก็ไปที่ Mesh Model นะครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าต่างๆนะครับ เช่นการพวก fill hole ต่างๆนะครับฟิลเตอร์พวกลบเศษต่างๆนะครับ อันนี้เราอาจจะ fill hole เป็นลักษณะเป็น semi ก็ได้ครับ แล้วก็ให้ซอฟต์แวร์คำนวณพวกการปิด marker อะไรให้เรียบร้อยนะครับ เราไปที่ Preview ได้เลยครับนะครับซอฟต์แวร์เขาก็จะเริ่มทำการ process เพื่อคำนวณไฟล์นะครับทำการตี mesh นะครับนี่ครับเรียบร้อยนะครับ กดที่ confirm นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนลักษณะวิธีการใช้เครื่องสแกนแบบไร้สายนะครับ ในโหมดที่เป็นไร้สายง่ายๆครับขั้นตอนก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็สามารถไปที่ export model ได้เลย แล้วก็ไปที่ save mesh local นะครับ เราก็ทำการเลือกโฟลเดอร์ที่เราจะเก็บไฟล์นะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อนะครับ เลือกนามสกุลไฟล์นะครับ มีทั้ง STL OBJ PLY นะครับ หลักๆของไฟล์สแกนนะครับ จากนั้นเราก็เซฟได้เลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโหมดแรกครับที่การใช้สแกนเนอร์ EinScan Rigil ด้วยระบบไร้สายครับ ครับ ต่อไปครับก็จะเป็น วิธีที่ 2 ในการสแกนนะครับ ก็คือการสแกนผ่านตัวเครื่องของมันเองนะครับ อย่างวิธีแรกก็จะเป็นในส่วนของWi-Fi นะครับ อย่าง Wi-Fi หรือใช้สายเนี่ยจะใกล้เคียงกันเพียงแตกต่างกันแค่ Wi-Fi ก็คือใช้เชื่อมต่อโน้ตบุ๊กผ่าน Wi-Fi ได้เลยแล้วเราถือไร้สายนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อแบบสาย Type C ก็คือเพียงแค่เชื่อมต่อสาย Type C กับตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ก็คือสแกนผ่านสายเอานะครับ ก็จะมีความแตกต่างก็จะมีอยู่เท่านั้นนะครับ เรามาดูวิธีนี้กันนะครับ ก็คือเป็นโหมด Standalone ก็คือใช้ตัวเครื่องสแกน นะครับ ผ่านตัวเครื่องของมันเองนะครับ เริ่มต้นครับเราก็จะเริ่มไปที่ในส่วนของ New Project นะครับ ไปที่ บวกขึ้นมานะครับ กด Add เข้ามานะครับ จะเห็นว่าเหมือนกันครับ ถ้าเราดูผ่านตัวเครื่องก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 โหมดเหมือนกัน ก็คือเป็นเลเซอร์กับอินฟราเรดนะครับ เราก็ใช้เลเซอร์นะครับ จากนั้นครับเราจะเริ่มไปทำการ ตั้งค่าก่อนนะครับ ก็คือ setting นะครับ setting เราก็จะเริ่มจากการ setting resolution นะครับว่าเอาความละเอียด ของไฟล์สแกนเท่าไหร่นะก็จะมีการตั้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็โหมดการ alignment นะครับ ก็จะเหมือนกันครับ ก็คือ by marker หรือเราใช้ global marker นะครับ ในที่นี้คือเราจะใช้สแกน marker ก่อนแล้วค่อยไปสแกนชิ้นงานนะครับ ถ้าเราเลือกเป็น marker alignment เนี่ย มันจะเป็นการสแกนไปแล้วก็เก็บ marker ไปในตัว ทีนี้เราจะแยกจากการใช้ global marker คือเก็บ marker ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไปสแกนนะครับ เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมตั้งเท่ากันเลยนะครับที่ ผมตั้งให้เท่ากันนะครับ ก็คือ 0.5 ครับ เมื่อเรากด play หนึ่งทีเห็นไหมจะเป็นครั้งแรกจะเป็น preview นะครับ ก็จะมีเราจะดูจากระยะในส่วนของ panel อย่างเดียวเลยนะครับ เมื่อเรียบร้อยปุ๊บเราก็เริ่มกด start ครับ เพื่อเริ่มเก็บ marker นะครับ เราก็เก็บ marker เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ stop ครับ เมื่อ stop แล้วเราก็กดโอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสแกนนะครับ เหมือนเดิมครับ เราก็สามารถปรับในส่วนของความเข้มของตัวเลเซอร์ได้นะครับ ให้เลเซอร์มีความเข้มมากขึ้น ก็จะเก็บชิ้นงานได้ดีมากขึ้น นะครับ เมื่อเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการ start scan ครับ เห็นไหมครับ โหมดนี้มีข้อดียังไงนะครับ ข้อดีก็คือในกรณีที่เราไปทำงานนอกสถานที่นะครับ เรา ไม่ต้องพกโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ออกไปนะครับ นอกสถานที่นะครับ เพียงแค่เรา พกสแกนเนอร์ออกไปตัวเดียวนะครับ เราก็สามารถสแกนชิ้นงานได้แล้วนะครับ เราก็สแกนเหมือนเราจะสแกนเก็บไฟล์เข้ามาก่อนนะครับเก็บไว้ในตัว เครื่องสแกนเนอร์ของเราแล้วเดี๋ยวเราค่อยทำการ Copy ไฟล์นะครับมาประมวลผลในโน้ตบุ๊กอีกที นะครับ ก็สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วเหมือนกันนะครับ ไม่แพ้กับการทำงานผ่าน ระบบโน้ตบุ๊ก เมื่อเรียบร้อยนะครับเราก็ stop ได้เลย เราก็กดโอเค นะครับเท่านี้ครับเราก็จะได้ไฟล์สแกนเข้ามาแล้วนะครับในมุมแรกจากนั้นเราก็กด complete ครับ เพื่อทำการเซฟเข้าไปนะครับ จากนั้นครับเราก็เริ่มกับชิ้นงานอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ เริ่มต้นจากการสแกน marker ก่อน เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ stop นะครับ แล้วก็กดโอเค ครับจากนั้นเราก็เริ่มทำการสแกนครับ ถามว่าวิธีการดูนะครับว่าไฟล์เรามีความ คมชัดประมาณไหนนะครับก็ ในกรณีที่เราสแกนครั้งแรกจะสังเกตว่าจะตัวสีของไฟล์มันจะเป็นสีออกเหลืองๆนะครับ ความหนาแน่นยังไม่เยอะมากนะครับเมื่อความหนาแน่นเยอะมากนะครับตัวสีของไฟล์จะกลายเป็นสีฟ้าครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ stop ครับ แล้วก็กดโอเค นะครับแล้วก็กด complete นะครับ เพียงเท่านี้ครับเราก็จะได้2ไฟล์สแกนนะครับเข้ามาอยู่ในกลุ่มที่เราสร้างไว้นะครับต่อไปครับเราก็ทำการ copy ไฟล์นะครับเข้าไปประมวลผลในส่วนของ โปรแกรมนะครับ วิธีการคำนวณเนี่ยจริงๆถามว่ามันก็สามารถคำนวณได้อย่าง2แบบนะครับถ้าเราจะคำนวณในตัวเครื่องก็สามารถคำนวณได้นะครับเช่น นะครับผมเลือกโปรเจกต์ เข้ามาเนี่ยครับเห็นไหมฮะ มันจะมีคำสั่งการตี mesh นะครับตรงนี้พอเรากดตัว mesh เข้าไปเนี่ยครับเราก็ตั้งค่าความละเอียดนะครับตั้งค่าพารามิเตอร์ได้เหมือนในตัวซอฟต์แวร์ได้เลย นะครับ ในกรณีนี้ผมไม่ได้คำนวณในนี้ให้ดูนะครับผมจะทำการ Copy เข้าไปในส่วนของโปรแกรมนะครับเหมือนเดิมครับการเชื่อมต่อนะครับเราก็ไปที่ ตัวหน้าจอนะครับแล้วก็ drop ตัว Control Center ลงมานะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับไปที่ Connect EX Scan Rigil นะครับ ไปที่โน้ตบุ๊กเหมือนเดิมครับ ไปในส่วนของ Wi-Fi นะครับ มาเชื่อมกับ Wi-Fi ของเครื่องสแกนเหมือนเดิมครับ กด Connect เมื่อกด Connect เรียบร้อยนะครับ เราก็กด Connect ที่หน้าโปรแกรมอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ เพียงเท่านี้โปรแกรมก็กลับมา Connect กับตัวเครื่องสแกนแล้วนะครับ จากนั้นครับเราก็ไปที่ในส่วนของไฟล์ Management นะครับ ก็คือไปดูตัวไฟล์ในเครื่องสแกนนะฮะเราก็จะมีไฟล์ที่เราสแกนไว้นะครับในกลุ่ม37 นะครับ เราก็ทำการ Import ตัว raw ไฟล์เนี่ยครับเข้ามาในส่วนของตัวโปรแกรมของเรานะครับ โดยทำการคลิกเลือกตัวโปรเจกต์กลุ่มของเรานะครับ แล้วก็ทำการ Import เข้ามาครับเห็นไหมครับตัวโปรแกรมเขาจะเริ่มทำการ Import ไฟล์สแกนเข้ามาในโปรแกรมนะครับ โดยเมื่อกี้นี้นะครับ ไฟล์ของเราที่สแกน 2 ด้านเนี่ยก็จะมีขนาด raw ไฟล์อยู่ที่1 GB นะครับ นั่นหมายความว่าเครื่องสแกนของเราเนี่ยมีฮาร์ดดิสก์ภายใน1 TB ก็สามารถสแกนชิ้นงานได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับใช้เวลา Copy ไม่นานมากครับ การ Copy เหมือนกันครับ ก็เราจะใช้ Wi-Fi แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือใช้สาย Type C ที่ให้มาในกล่องก็ได้เหมือนกันครับเมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ กด Finish ครับ เราก็ดับเบิลคลิกเลือกโปรเจกต์ของเรานะครับ เข้ามาคำนวณโปรแกรมก็จะทำการโหลดโปรเจกต์นะครับโหลด raw ไฟล์ที่เรา Copy ออกมาจากตัวเครื่องเข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ raw ไฟล์นะครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆทำทีละโปรเจกต์นะครับ โดยเริ่มต้นจากเราจะคำนวณโปรเจกต์ที่ 1 ก่อนนะครับ ก็คือปิดโปรเจกต์ที่ 2 ไปก่อนครับ ไปที่ในส่วนของ generate point cloud 1 รอบครับนะครับ จากนั้นครับเราก็จะทำการลบพื้นนะครับออกไปก่อนนะครับ วิธีการลบก็เหมือนเดิมครับ ง่ายๆ เราอาจจะใช้ cut plane ก็ได้หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือกด Shift ค้างครับ แล้วก็ลากครอบเอาเลยนี้ครับ แล้วก็กด delete ได้เลยนะครับ จากนั้นครับ พวกเศษต่างๆนะครับ เราก็ใช้วิธีการกด Shift ลากครอบบนชิ้นงานนะครับ แล้วก็ไปที่คำสั่ง connect domain เห็นไหมฮะเขาก็จะเลือกชิ้นงานของเราเก็บไว้นะครับ เป็นชิ้นที่เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ส่วนที่ขาดออกจากกันแล้วเขาจะไม่เลือก จากนั้นเราก็ทำการ invert แล้วก็ delete ได้เลย กด apply ครับเมื่อเราลบไปแล้วครับ เราอาจจะต้องมีการ generate point cloud ซ้ำอีกทีหนึ่งหลังจากนั้นครับ เราอาจจะลบ marker ที่มันไม่เกี่ยวข้องออกไปนะครับ marker ที่พื้นด้านล่าง แบบนี้ครับ แล้วก็ delete อีกทีหนึ่งกด apply อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโปรเจกต์ที่1นะครับ จากนั้นครับ ไปปิดโปรเจกต์ที่1ครับ เปิดโปรเจกต์ที่2นะครับเราอาจจะลบพื้นออกไปก่อนก็ได้นะครับ เหมือนเดิมครับ ไปที่ Shift ครับ ลากครอบ นะครับ แล้วก็ delete นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากลบ point cloud มาเป็นลบ marker ครับ แล้วก็ delete ครับ แล้วก็ apply จากนั้นครับเราก็เข้าสู่ขั้นตอนการ alignment นะครับ ก็ไปที่ project alignment นะครับผมก็ใช้ by marker เหมือนเดิม เดี๋ยวผมลองแบบ auto ให้ดูนะครับ เลือกโปรเจกต์ที่ 1 เป็นฝั่ง fix โปรเจกต์ที่ 2 เป็นฝั่งที่วิ่งเข้าไปหา ลองกด apply ทีเดียวครับ ซอฟต์แวร์เขาจะคำนวณ auto ให้เราเลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะง่าย กด next กด exit ครับ พวกเศษต่างๆเนี่ยเราสามารถลบทิ้งได้เลยนะครับ ลากขอบแบบนี้แล้วก็ delete ได้เลย กด apply นะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายครับก็คือเป็นการนำ raw ไฟล์ที่ได้ครับไปสร้าง mesh เป็น STL ไฟล์นะครับผมก็ fill hole แบบ semi เหมือนเดิมนะครับ ลอง preview ดูครับ เรียบร้อยครับนะฮะ detail ด้านในนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ไฟล์สแกนนำไปใช้งานต่อได้แล้วนะครับ ก็ไปที่ confirm แล้วก็เหมือนเดิมครับ ก็ไปที่ export scan นะครับ แล้วก็ save ได้เลยนะครับ ตั้งชื่อแล้วก็ save นามสกุลได้เลยครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ไฟล์สแกนไปใช้งานนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นขั้นตอนวิธีการใช้เครื่องสแกน Rigil ในส่วนของเบื้องต้นนะครับ ในการใช้ทั้งโหมดไร้สายแล้วก็โหมด Stand Alone นะครับ ครับ จะเห็นได้ว่าการใช้เครื่องสแกนรุ่น EinScanRigil ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับผม หากคุณลูกค้ามีข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ